ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่ดำเนินการไม่ทำอะไรเลย ตลอดระยะเวลาหลายเดือนมาเนี้ยนะครับผมแล้วมามีเหตุการณ์นี้ก็ถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยคราวนี้ ถ้าเกิดประชาชนก็จะจัดการเองนี่ก็อย่ามาว่าเขานะครับ <laughs> เพราะเขาเห็นการละเมิดกฎหมายการทำในสิ่งที่ไม่บังควรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเจ็บหัวใจคนไทยเรานะครับแล้วคนโดยเฉพาะคนอุทัยอุทัยเป็นเมืองพระชนกจักรีนะครับ ก็ รับไม่ได้จริงๆกับเรื่องนี้ผมเองก็รับไม่ได้นะครับ เพื่อวันเป็นวันแห่งความรักด้วยก็ความที่รักสถาบันนะครับแล้วเขาก็มารวมตัวกันแล้วก็มาประกาศจุดยืน จากวิธีการทำของเด็กซึ่งไม่เหมาะสมนะครับผมพรุ่งนี้ชาวอุทัยเขาก็ 7:30 8:00 นเนี่ยนะเขานัดกัน ที่หน้าศาลากลางนะที่หน้าศาลากลางจังหวัด
ทำอะไรคะ
ครับ
นัดทำอะไร
ก็มาแสดงจุดยืนแล้วก็ มาที่หน้าศาลากลางแล้วเขาคงจะเดินไปบ้านพระเทพต่อนะครับ ไปร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีก็คือคนอุทัยรับไม่ได้ รับไม่ได้แล้วก็ทำใจไม่ได้ด้วยนะครับกับพฤติกรรมที่ซ้ำซาก แล้วก็พฤติกรรมที่ซ้ำซากโดนคดีทั้ง7คดี นะครับก็ยังสร้างปัญหาแล้วก็ มันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรจะเกิดขึ้นกับแผ่นดินนี้นะครับผมเพราะคนอุทัยเขาบอกแล้วว่า ถ้าเกิดปัญหาแบบนี้อีก ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่ดำเนินการไม่ทำอะไรเลย ตลอดระยะเวลาหลายเดือนมาเนี้ยนะครับผมแล้วมามีเหตุการณ์นี้ก็ถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยคราวนี้ ถ้าเกิดประชาชนก็จะจัดการเองนี่ก็อย่ามาว่าเขานะครับ <laughs> เพราะเขาเห็นการละเมิดกฎหมายการทำในสิ่งที่ไม่บังควรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเจ็บหัวใจคนไทยเรานะครับแล้วคนโดยเฉพาะคนอุทัยอุทัยเป็นเมืองพระชนกจักรีนะครับ ก็ รับไม่ได้จริงๆกับเรื่องนี้ผมเองก็รับไม่ได้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับผมครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ